พี่น้องเอ้ยให้สามัคคีกันไว้คือข้าวเหนียวหนึ่งไหม อย่าสะเพแตกม้างคือน้ำถือข้าวเหนียว สามัคคีกันไว้คือฝนแสนหาตกลงมาจากฟ้า ไหลโห้มโหงอยู่หนอง หวัดดีครับ พ้อกันกับผมสุทัศน์ศรีวัฒนาเพื่อนร่วมทางเนาะครับครับเฮาพ้อกันมื้อนี้ก็ตามสัญญาครับ วิดีโอที่สามของลายซิ่ง ตั๋วกินเหล้า หลังจากที่ลงไปแล้วสองวิดีโอเนาะครับ มาเฮามาเคียงสายกันเลยครับ A minor มีลามีครับสายล่างมีสายกลางลาสายเทิงสายสามมีรวมเป็นมีลามี ครับผมสิขอเล่นนำลองไปก่อนนะครับเป็นการทบทวนวิดีโอที่หนึ่ง กับวิดีโอที่สองแล้วก็ต่อด้วยวิดีโอที่สามเฮาสิฝึกมื้อนี้เนาะครับ ครับ มาที่นี่วิดีโอเฮาที่สิฝึกมื้อนี้เนาะครับ ครับมาเฮามาเอาตัวโน้ตกันเลยครับ หลังจากที่ วิดีโอที่สองลงลูกน้อยมาฮอดพีแล้วบาดที่นี่วิดีโอที่สามเฮาสิฝึกมื้อนี้ เป็นการ ขึ้นจากลูกน้อยขึ้นสู่สามัญเนาะครับบาดนี้เฮาสิกลับขึ้นหลังจากที่ลงมาแล้วเนาะครับ มา เอาเลยครับ เล ลาลาเฮาใส่สายสองเป่าคือเก่าครับ ที่ ครับลาที่ครับ ต่อไปอีก ลาซอนลาแล้วก็ลามีซอน ไล่เรื่อยๆครับแล้วก็ลาเลมี แล้วก็ลาโดเล ลาโดบัดนี้ นะ มันจะเป็นจังซี่ครับ ให้เฮาเบิ่งมือเลยนะครับ เลลาเลลานี่สายสองเป่า นั่นเป็นท่อนฝึกได้ดีมากๆนะครับเอาไหมครับ มันสิลงไทย เป็นแต๋วกันเนาะ เลลา แต๋ว ไหมครับ มันจะคืออีปูไตนะเนาะครับเนาะ นั่น ขึ้นมาแล้วแต่ได้เครื่องหนึ่งแล้วครับเอาอีกเทียหนึ่งครับ ปูไตขึ้นเนาะครับเนาะ บาดนี้มาหอดมองนี้แล้วหอดข้อกลางแล้วบาดนี้ มีโดมีโดเลลาโด มีโดมีโดเลลาโด เอาไหมครับเริ่มจากขึ้นมาใหม่เลยเนาะครับเป็นแถวที่แรก เลลาแต๋ว ขึ้นมาไหมครับ นี่แถวที่หนึ่ง บาทที่นี่แถวที่สองมีโดมีโดเลลาโด ขันเฮาหันเฮานิ้วนิ้วเฮาบ่ถึงกายเฮาสูดตัวนี้ลงมาแล้วก็ ยื่นศอกไปข้างหน้ามันก็เป็นจางมือจางนิ้วได้เนาะครับ ต่อไปแถวที่สามครับ ซอนเล ซอนเลมี ลาโด ซอนเลซอนเลมีลาโด เอาแถวสองกับแถวสามต่อกันครับ มีโดมีโดเลลาโด แถวสามซอนเลซอนเลมีลาโด เอาไหมครับสองกับสาม นั่นเอาอีกเทียหนึ่งครับสองกับสามครับ นั่น บัดที่นี่ เฮาเอาหนึ่งสองสามครับ ครับต่อไปเป็นแถวที่สี่ครับ เลโดลา เลโดมี ครับ แถวสี่เอาไหมครับเลโดลาเลโดมี ลา ลาใส่สายสองเป่าเนาะครับ ต่อด้วย เลโดมีครับ แถวที่สี่เนาะครับ เฮาเอาหนึ่งสองสามสี่ครับบัดนี้ ครับเลโดมีต่อไปเป็นแถวสุดท้ายครับแถวที่ห้าครับ เลโดลา เลลา โดลา เลโด นั่นเอาไหมครับแถวที่ห้าครับ ธรรมดาแถวที่สี่กับแถวที่ห้านี่มันต่อกันผมเห็นว่ามันยาวผมเลยแยกออก ขันบ่แยกออกมันสิเป็นจังซี่ครับ ครับ ขันแยกออกแล้วมันสิเป็นแถวสี่ แล้วก็แถวห้า ครับ เฮาได้แล้วจังซี่บัดที่นี้เฮาเอาทบทวนหนึ่งฮอดห้าครับ ปูไต ไม่ครับ น่ะเอาอีกเทื่อครับปูไต้ขึ้นไป ครับ เป็นเฮาเอาหาแถวเนาะครับมาบัดที่นี่ ทบทวนกันอีกเทื่อนึงครับ ครับ ได้ซ้ำนี้แล้วบัดที่นี่เฮาก็เอาวิดีโอที่หนึ่งที่สองที่สามทบทวนมาอีกครับ ครับการที่ต่อไปอีกอะ นั่นคือคลิปต่อไปเนาะครับ อีกคลิปหนึ่งก็จบครับ สำหรับคลิปที่สามนี่กับคลิปที่สองนี่คลิปที่สองนี่มันมันสิเป็นการลงลูกน้อย เฮาฝึกมื้อนี้เป็นการเอาลูกน้อยขึ้นไปหาสู่สามัญคือเก่าครับบัดที่นี่ต่อไปเฮาก็สิเล่นอยู่สามัญนะครับเป็นคลิปสุดท้ายคลิปที่สี่ สำหรับ ตัวโน้ตผมสิพิมพ์ไว้ตรงที่แสดงความคิดเห็นด้านล่าง นะครับผม ให้เฮาจดแคปหน้าจอเอาสิ่งสำคัญ ให้เฮาฟังดูๆครับ ฟังให้ได้สำเนียง หลังจากที่เฮานั่งดีดแล้วบัดที่นี้ให้เฮามายืนดีด ยืนดีดแล้ว ให้ย่างดีด มันยังค่อยบ่เบื่อบ่เซ็งบ่ปวดหลังปวดแอวเนาะครับ แต่ละลูกแต่แต่ละแถวเป็นท่อนฝึกได้ดีที่สุดเลยครับ ความหวังความคิดของผมตั้งแต่หัดดีดพิณใหม่ๆมาผมก็อยากเป็นจังซี่ล่ะคือว่าเล่นจากนี้แล้วก็ลงไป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 บัดที่นี่ก็ขึ้นมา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 ครับ สำหรับไอ้ซิ่งตั๋วกินเหล้านี่มันก็จากจากสามัญลงมากลางลงไปล่าง จังมื้อนี้เป็นคลิปวิดีโอที่สามนี่จากล่างขึ้นมามาเทิงครับ ขึ้นฮอดนี่แล้ววันดอก มื้ออื่นสิเอานี่ ครับนี่คือความใฝ่ฝันของคนหลายคน ว่าดีดพิณอยากไล่ล่วงลูกน้อยหลอกขึ้น จากลูกน้อยขึ้นมาผมเอาเท่านั้นแล้วนี่ก็เป็นความคิดความหวังของผมคือกันนะครับ ปล่อยแต่เป็นแล้ว พ่อวาดใดวาดหนึ่งผมก็มาส่วนพี่น้องฝึกบ่แม่นเป็นการสอนนะครับเป็นการส่วนกันมาฝึกเป็นการฝึกร่วมกันเป็นการแชร์ประสบการณ์บ่แม่นเป็นการสอนแต่อย่างใดนะครับผม มีครูบาอาจารย์เพิ่นบอกไว้ว่าเล่นไปโลดพิณในมือเฮา บ่มีผิด สำคัญว่า มันสิม่วนหน่อยหรือม่วนหลายเท่านั้นแหละเนาะครับเนาะครับสำหรับวิดีโอ ที่สาม คลิปที่สามมื้อนี้ก็ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ กับญาติพิณทุกท่านบ่หลายก็น้อยบ่น้อยก็หลายครับเขาได้รับความปรารถนาดีจากผมสุทัศน์ ศรีวัฒนาเพื่อนร่วมทางครับผม